เข้าสู่ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ คนเนี่ยที่ให้ความสนใจในเรื่องของการหาประกันเพื่อที่จะใช้ในการลดหย่อนภาษีค่ะ ประกันอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันนะคะ ก็คือประกันคุ้มครองแล้วก็ชดเชยเมื่อเจอโรคร้ายแรงค่ะ วันนี้มาแนะนำประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ CI Multipay คุ้มครอง 8 กลุ่มโรคร้ายแรงหรือ 108 โรคค่ะ นอกจากจะคุ้มครองอย่างครอบคลุมถึง 108 โรคนะคะ ยังมีลักษณะของการจ่ายแล้วจ่ายอีก หมายถึงการจ่ายชดเชยในทุกๆระยะของโรคนะคะ และหลังจากที่จ่ายครบ 100% ของทุนประกันแล้วเนี่ย สามารถที่จะหยุดชำระเบี้ย แต่ยังคุ้มครองต่อเนื่องจนครบสัญญา ยกตัวอย่างนะคะ ผู้หญิงอายุ 35 ปีทำทุนประกันโรคร้ายแรงไว้สูงสุดทุนประกันที่ 1 ล้านบาท หากตรวจเจอโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคระบบประสาท หรือโรคในกลุ่มอวัยวะอื่นๆ หากตรวจพบเป็นระยะเริ่มต้นนะคะ สามารถที่จะเคลมทุนประกันได้ที่ 25% หรือ 250,000 บาท แต่หากตรวจพบเป็นโรคระยะปานกลางหรือระยะกลาง จะสามารถเคลมได้ที่ 50% หรือ 500,000 บาท และหากตรวจพบว่าเป็นระยะที่รุนแรง หรือถ้าเป็นมะเร็งก็คือระยะลุกลาม นอกเหนือจากนี้นะคะ ในกรณีที่เสียชีวิตไม่ว่าจะด้วยกรณีใด ๆ ก็ตาม จะมีความคุ้มครองอยู่ที่ 200,000 บาท อย่างไรก็ดี สบายดีอยู่ครบสัญญา สามารถที่จะรับเงินก้อนเหมือนเป็นเงินออมตอนครบสัญญาอยู่ที่ 200,000 บาท ส่วนในกรณีที่เกิดสภาวะทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงก่อนอายุ 60 ปีนะคะ สามารถหยุดชำระเบี้ยได้ แต่ยังมีความคุ้มครองเหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญนะคะ ในกรณีที่เป็นโรคร้ายแรงและเคลมไปแล้วเนี่ยครบ 100% ไม่ว่าจะด้วยในหมวดใดก็ตามอะค่ะ สามารถหยุดชำระเบี้ยและยังมีความคุ้มครองโรคร้ายแรงต่อเนื่องจนครบสัญญาค่ะ และที่สำคัญนะคะ แบบประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงเนี่ยใช้เงินเพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะสร้างทุนประกันหลักล้านได้ ยกตัวอย่างผู้เอาประกันเป็นผู้หญิงอายุ 35 ปี ด้วยเงินเพียงเดือนละ 556 บาท สามารถสร้างทุนประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงได้ถึง 1 ล้านบาท และสำหรับผู้ชายอายุ 35 ปี ใช้เงินเพียง 598 บาทก็ได้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันลดหย่อนภาษี ประกันสุข